ดีกว่าเดี๋ยวไปหาที่ปลูกก่อนงั้นเดี๋ยวท่านผอ.สิ่งแวดล้อมมารับหน่อย เชิญครับเดี๋ยวให้ส่งมอบไงอ่ะตัวอย่างเป็นหนึ่งต้นไหม โอเคครับ ท่านมอบกับผมผมมอบต่อ ขอบคุณนะครับ
ท่านสำนักอยู่ข้างหลัง
สำนักมาอยู่ข้างหลังมา ถ้ามันรับอย่างนี้ พี่บรรลุมาไหมพี่บรรลุ โอเคครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวขอรูปเมื่อกี้อีกทีได้ไหมเดี๋ยวให้ผู้ชมดูหน่อย
เอาละฮะ
รูปให้ รูปเมื่อกี้
มารับมอบต้นไม้นะครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีรอบที่35ฮะ
ต้องก็เป็นแบบนี้สีออกสีสวยนะสีเหลืองนะ
อันนี้มันเป็นแค่ จุดเริ่มต้นนะคุณผู้ชม
เป็นหางนกยูง
ครับ
หางนกยูงฝรั่งปกตินี่เป็นสีส้ม
ได้กลิ่นด้วยคุณผู้ชม
ผมทำหลายสีครับ
แล้วทำราศีได้ไงอ่ะ
ปกติหางนกยูงฝรั่งจะมี สีส้มกับสีแดงด้วยใช่ไหมครับผมทำสีเหลืองทั้งหมดครับ
ใช่ อ๋อครับก็คือใช้เลือกเมล็ดพันธุ์เอา
ใช่ครับ
ได้เห็นแล้วเมื่อกี้สวยดีครับ แล้วดูแลรักษายากไหมเนี่ย
ง่ายที่สุดเลยครับ
เอาง่ายสุดเลย
ง่ายที่สุดครับโตเร็วครับ
ครับ นะ ก็ ต้องขอบพระคุณมากนะครับแล้วก็ตอนนี้โครงการปลูกต้นไม้1 ล้านต้นเราก็ไปได้ด้วยดีมีคน ร่วมปลูกแล้วมา1,600,000 ต้นแล้วก็มีคนให้กล้ามาเอ้ยท่านผอ.มีคนให้กล้ามาเยอะไหม
ให้กล้ามาทั้งหมดก็ที่ท่านได้มาล้านล้าน
มีกล้าด้วยเหรอ
ครับก็มีไม่มีต้นไม้แล้วก็ตอนนี้ทยอยให้ไม่ใช่ให้
อ๋อใช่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 
มีทั้งหมดก็จะเป็นเดือนเดือนไปครับ
ครับคือเรากาด4
แล้วเดี๋ยว
ปีนะครับครับ
ก็มีสื่อมวลชนมาร่วมกัน
โอเคครับดีฮะเดี๋ยวก็จะมีแอปปลูกต้นไม้ให้แต่ละคนระบุหรือว่าปลูกที่ไหนแล้วก็ดูแลยังไงอัปเดตให้ดู ก็เป็นกิจกรรมที่ดีแล้วขอบคุณมากครับที่กรุณามาร่วมมือกันนะฮะแล้วก็พลังของพวกเราก็สามัคคีกันก็สามารถเปลี่ยนให้กรุงเทพดีขึ้นได้ และที่ตราดที่ปลูกไป50 กิโลเมตรแล้ว แล้วปลูกที่ยังไงอ่ะทางหลวง
ทางหลวงครับสองข้างทางหลวงครับ
โอเคโอเคครับขอบพระคุณนะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรก็มาปลูกเดี๋ยวเชิญมาอีกทีหนึ่ง จะได้มาดูว่าปลูกถูกป่ะมันต้องห่างกี่เมตรเนี่ย
15 เมตรครับ
ต้องห่าง15 เมตรนะต้นใหญ่ด้วยนะ โอ้โห ต้องหาที่กว้างๆหน่อย อาจจะปลูกเป็นดงพันต้นเลยก็ได้นะอ๋อนู้นก็ไม่เร็วหนองแขมก็ได้ ดีไหมฮะเป็นสวนป่าไปเลยอ่ะ โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับนี่มาจากตราดเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วกลับเลยไหม เดี๋ยวกลับเลยโอเคครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับ
ขึ้นครับ
เรียบร้อยดีนะในพื้นที่ สนิทกันเนี่ยพี่รถก็นะ ขออนุญาตก็ดีนะครับเรียบร้อยวันนี้สวัสดีครับ
เรียบร้อยฮะเช้านี้
เวทีคือ ก็ได้ต้นไม้มาแล้วพันต้นก็โครงการนี้ก็ไปได้ด้วยดีนะร่วมมือกันแต่ว่า ก็ต้องดูตอนปลูกอีกทีนึงแล้วก็ต้องดูแลรักษาให้ดีหลายคนที่บ่นว่ากทมชอบตัดต้นไม้ด้วนอะไรเงี้ย เราต้องอบรมรุกขกรหรืออบรมคนที่เข้าใจเรื่องต้นไม้ให้มีประจำเขตเลยคอยดูแลแล้วก็ตอนนี้แอปก็เสร็จแล้วใช่ไหมแอปเรื่องต้นไม้
ครับผม
ชื่อแอปอะไรนะ
จำชื่อไม่ได้อาจารย์
เมื่อวานจำไม่ได้เดี๋ยวต้องให้ข้อมูลอีกทีนึงก็สามารถให้ประชาชนคืออยากจะให้เป็นการดูแลไม่ใช่แต่ว่าปลูกนะคือว่าปลูกปุ๊บถ่ายรูปจด GPS มาแล้วอัปเดตว่าแต่ละโตยังไงใครดูแล
อาจารย์ครับเมื่อวานมีประชาชนบอกว่าเดี๋ยวเราเข้าห้อง CCTV แล้วก็เปิดจอใหญ่สอนเลยนี่ไหม
โอเคเดี๋ยวจัดการให้ ก็ต้องไปเชิญท่านสานนท์มา
<laughs> โอเค
โอเคเดี๋ยวไปสายแล้วกันนะ
นะครับ ได้ครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปเตรียมพร้อมก่อนนะครับ
ครับผม
เรียบร้อยดีไหมพวกเรา
โอเคเรียกได้ว่า
หล่อขึ้นยังเนี่ยหล่อขึ้นเลยไหมเอามาขอดูหมูดิ
แหม <laughs> เรียกว่าตัวยังไม่แห้งแล้วคุณผู้ชม
ยังไม่ได้อาบน้ำเนี่ย
อาบแล้วครับอาจารย์
เปลี่ยนเสื้อเลยป่ะ
อาบแล้ว
เอาละโอเคไป
ครับครับ
ก็เอาต้นไม้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะมีแอบต้นไม้เดี๋ยวแจ้งอีกทีนึง
ได้ ได้ฮะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ฮะเดี๋ยวภารกิจต่อไปจะเป็นอย่างไรเดี๋ยว
สวัสดีครับ
พบกันครับสวัสดีครับ